อ่ะกรณีของรถ กระบะอีกคันหนึ่งผู้ชมอุบัติเหตุเมื่อวานนี้นำเสนอไปนะครับมีเยาวชนชายอายุ สิบหก ปี ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วปรากฏว่าข้างหน้าเนี่ยรถกระบะกลับรถครับรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งมาทางตรงพุ่งชนอย่างจังคนขี่ตายและเมื่อวานเนี่ยแม่ของผู้เสียชีวิตถึงกับยกมือไหว้อ้อนวอนเลยอยากให้คู่กรณีมารับผิดชอบครับ
ชีวิตของลูกเขานี่เขาเลี้ยงมาเขาฮักปันแก้วตาดวงใจก็อยากให้เจ็บให้ปวดแต่ว่าเป็นหยังคือมาปล่อยถิ่มไปจังซี่คือพวกเขามาดูแลแน่บ่มาคุยกับแม่แน่ แม่เสียลูกไปนี่แม่ก็บ่รู้ว่าแม่สิอยู่จังไดเพราะว่ามันก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้แม่
เนี่ยฮะต้องการจะให้คู่กรณีมาเยียวยากันหน่อยนะครับแล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนขับรถกระบะคันนั้นที่ชนลูกของแม่ไม่มาเยียวยาอะไรเลยแล้วก็ไม่เคยมาคุยกับแม่ด้วยมีแค่มาจุดธูปไหว้ศพแล้วก็ฝากเงินไว้กับผู้ใหญ่บ้านช่วยงาน ห้าพัน บาทเท่านั้นครอบครัวลำบาก
อืม
และลูกชายอายุ สิบหก ปีที่เสียชีวิตเนี่ยก็เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยวันนี้มาถึงแล้วครับคุณผู้ชมวันนี้ที่รอคอยคุณแม่ถือรูปลูกชายพร้อมกับน้ำตา
ค่ะ
เดินขึ้นโรงพักเลยครับมาเจอกับคู่กรณีแล้วทางคู่กรณีเองวันนี้เองเนี่ยนะครับก็มาตกลงค่าเสียหายกันนะครับทั้งสองฝ่ายคุยกันอยู่นานเลย แต่ก็ยังตกลงกันไม่ได้นะครับคือแม่ของคนตายเนี่ยเรียกค่าเสียหายไปหนึ่งล้านบาทให้เหตุผลว่าลูกยังเป็นเยาวชนอายุ สิบหก ปีอนาคตยังอีกไกลช่วยแม่ทำมาหากินได้อีกนานแล้วก็ยังส่งพี่ชายคนโตเรียนจบสูงๆเพื่อให้แม่และน้องเนี่ยสุขสบายได้ในอนาคต แต่คู่กรณีบอกว่าหนึ่งล้านมันมีไม่ถึงหรอกขอเยียวยา หนึ่งแสน บาทก็เลยทำให้การเจรจาไม่ลงตัวนะครับพนักงานสอบสวนก็เลยส่งดำเนินคดีไปที่ศาลจังหวัดหนองบัวลำพูในวันพรุ่งนี้โดยตั้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตครับ
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ